อยากมีเงินเยอะๆ ทำตามสามข้อนี้นะคะ เพราะนี่เป็นสิ่งที่เศรษฐีทุกคนเขาทำกันค่ะ หนึ่งเลยนะคะ คนส่วนใหญ่มักไม่ได้เลือกทำในสิ่งที่ตัวเองรัก สิ่งที่ตัวเองชอบนะคะ เศรษฐีทุกคน คนร่ำรวยทุกๆคน เขารู้กันค่ะ เขาเลือกทำสิ่งที่เขาชอบ สิ่งที่เขารักนะคะ ไม่ใช่ว่าสิ่งที่คนในครอบครัวเราชอบนะคะ พ่อแม่เราชอบ แฟนเราชอบ ลูกเราชอบ หรือแม้กระทั่งเพื่อนๆ คนรอบข้างชอบนะคะ คนส่วนใหญ่ที่ไม่ร่ำรวยนะคะ มักเลือกทำตามคนอื่นค่ะ และคิดอย่างเดียวว่าการไปทำสิ่งนั้นมันได้เงินนะคะ หรือแม้กระทั่งนะคะ พ่อแม่นะคะ ปู่ย่าตายายบอกว่าให้ทำอาชีพนั้นอาชีพนี้สิ มันถึงร่ำรวยมั่นคงนะคะ คน เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยไม่สามารถที่จะพาตัวเองก้าวไปสู่ความร่ำรวยอย่างแท้จริงได้ เพราะเลือกทำสิ่งที่ตัวเองไม่ได้รัก สิ่งที่ตัวเองไม่ได้ชอบ และอาจจะเป็นการฝืนใจค่ะ แต่คนที่เขาสำเร็จและคนที่เขาร่ำรวย เขาเลือกทำในสิ่งที่เขารัก สิ่งที่เขาชอบนะคะ การที่เราเลือกทำสิ่งที่เรารัก สิ่งที่เราชอบ ไม่ได้หมายความถึงงานอย่างเดียวนะคะ อาจจะเป็นการที่เราเลือกนะคะ เสพข้อมูลดีๆนะคะ อ่านหนังสือดีๆนะคะ เรียนคอร์สออนไลน์นะคะ อ่านหนังสือเกี่ยวกับการพัฒนาตนเองนะคะ จิตวิญญาณนะคะ เกี่ยวเกี่ยวกับการพัฒนาโลกภายในนะคะ หรือแม้กระทั่งเล่นกีฬาที่เรารัก เล่นกีฬาที่เราชอบ ทำงานอดิเรกที่เราชอบนะคะ การที่เราทำอะไรที่เรารักนะคะ และชอบนะคะ เราจะรู้สึกดีค่ะ เพราะความรู้สึกดีจะดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตค่ะ และสองเลยนะคะ วันนี้นะคะ หากมีใครหรือว่าสถานการณ์ไหนที่ทำให้คุณอารมณ์เสียนะคะ คุณห้ามอารมณ์เสียไปตามสถานการณ์ หรือแม้กระทั่งสิ่งที่มันมากระทบใจคุณเด็ดขาดค่ะ คุณจะต้องรักษาสภาวะอารมณ์ของคุณให้อยู่ในความรู้สึกดีให้ได้มากที่สุดค่ะ เพราะว่าเศรษฐีทุกคน คนร่ำรวยทุกๆคนนะคะ เขาก็เจอเรื่องท้าทาย เจอบทเรียนบททดสอบ และมีคนที่มาทำให้เขาอารมณ์เสียเช่นเดียวกัน แต่เขาสามารถควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของเขาให้รู้สึกดีให้มากที่สุดนะคะ วันนี้หากมีใครมาทำให้คุณอารมณ์เสีย หรือแม้กระทั่งคุณไปเจอเรื่องราวที่ทำให้คุณรู้สึกไม่ดีนะคะ คุณจงเริ่มนะคะ ควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของคุณ และขยับให้มันดีขึ้นดีขึ้นนะคะ เพราะยิ่งคุณรู้สึกดีมากเท่าไหร่นะคะ ความมั่งคั่งความร่ำรวย มันก็จะเข้ามาหาคุณค่ะ เพราะสิ่งที่เราต้องการนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในคลื่นของอารมณ์ดี คลื่นของความรู้สึกดีเท่านั้นค่ะ แต่ ที่คุณไม่รวยหรือแม้กระทั่งคุณไม่สามารถได้ในสิ่งที่คุณต้องการนั้นเป็นเพราะว่าคลื่นอารมณ์ของคุณไม่ตรงกับสิ่งที่คุณต้องการค่ะ ฉะนั้นแล้วนะคะ จงรักษาอารมณ์ของเราให้ดีอยู่ตลอดเวลานะคะ เวลาที่คุณรู้สึกไม่ดีอารมณ์เสีย คุณจงดึงตัวเองกลับมาให้อยู่ในคลื่นของความรู้สึกดีให้มากที่สุดนะคะ เริ่มมาทีละเล็กทีละน้อยค่ะ พอเราเข้าคลื่นของความรู้สึกดีแล้ว มันก็จะเริ่มดีขึ้นดีขึ้นค่ะ ก็ข้อสามเลยนะคะ ก็คือจงใจสร้างอนาคตและสร้างชีวิตใหม่ของตัวคุณนะคะ ด้วยการรู้สึกดีมากที่สุดนะคะ เพราะความรู้สึกของเราเท่ากับชีวิตของเราค่ะ ระยะเวลาที่คุณดำเนินชีวิตอยู่นั้นนะคะ คุณมีชีวิตแบบไหนหมายความว่านั่นมันเป็นคลื่นพลังงานอารมณ์ของคุณค่ะ ถ้าเรารู้ว่าอารมณ์เท่ากับอนาคตของเรา เราจะไม่ยอมปล่อยให้อนาคตของเราไม่ดีเด็ดขาด เราจะคอยรักษาและควบคุมพลังงานด้านดีด้านบวกให้กับตัวของเราเองนะคะ เมื่อเรารู้ว่าอารมณ์เรายิ่งดีมากเท่าไหร่ ยิ่งจะทำให้บัญชีธนาคารของเรามีเงินเพิ่มมากขึ้นนะคะ รู้แบบนี้แล้วรีบไปทำให้ตัวเองมีอารมณ์ดีในทุกๆสถานการณ์นะคะ นี่แหละสามข้อนี้นะคะ เศรษฐีนะคะ คนรวยคนมั่งคั่งอย่างแท้จริงนะคะ เขาทำกันนะคะ ถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งนะคะ อยากมีเงินเพิ่มมากยิ่งขึ้น คุณจะต้องฝึกฝนตัวคุณเองให้ทำสามข้อนี้บ่อยๆซ้ำๆ และคุณเองก็จะกลายเป็นเศรษฐีได้เช่นเดียวกันค่ะ แล้วมาเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ